กระแทก เราย่อเพื่อไม่ให้มันกระแทกเยอะเพราะนั้นเราต้องหาวิธีให้ตัวเราอยู่ใกล้พื้นมากที่สุดนะคะพอเสร็จปุ๊บเอามือช่วยยันเลยนะคะอย่าเอา อย่าเอาเอ่อหัวเข่าลงให้เราเบี่ยง ไปเป็นด้านข้างของหัวเข่า นะคะปึ๊บ นะอ่ะค่อยๆทำตามไปลูก ทีละขั้นตอนนะ
เอาก้นลงก้น
พอเสร็จปั๊บ
เดี๋ยว
เวลาที่เราช่วงช่วงที่เรา
ไม่เอาเข่าลูกเอาด้านข้างลงอ่า
ช่วงที่เราไปด้านหลัง เราพยายามเก็บ center เราให้เล็กที่สุดเท่าที่ทำได้คือเล็กที่สุดอยู่กับตัวเราเยอะที่สุดไม่ใช่ว่าเวลาจะกิ้งไปข้างหลัง <coughs> นะ center ไกลตัวเนี่ย control ตัวลำบากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปุ๊บเก็บ center ให้เล็กที่สุด center คือท้องนะคะเก็บให้เล็กที่สุดปะปะปะเธอเธอใจเย็นปาดปาดขาซ้ายขวา
มา
อ่า ซ้ายขวา
ทางฝั่งนี้
เออ
ยืดท้องไว้
เอาไหมเอาไหม
อ่ะกลับมายูเอสมานี่กลับมา
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาก่อน
อ่า
ซ้ายขวา
พอแล้วพอแล้วเฟรมแล้วซ้ายขวาเสร็จเอาเอามือซ้ายฟังนะมือซ้ายช่วยยันขึ้นมา อ้าว
อย่างนี้ใช่ปะ
เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่
อย่างนี้
เอาใหม่
มือ
เด็กๆเอาใหม่ลูก เริ่มจากย่อ หนึ่ง สอง
เก็บเข่าเข้ามา
สามนั่นแหละซ้ายขวา สี่
ดึงตัวขึ้น
อ่านย่อ หนึ่งกลิ้งสอง สาม สี่ เฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรอ่ะ <coughs> เอาใหม่เจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสอง
อยู่กับที่
สาม แปดเบาๆหนึ่งไปอีกสองสาม
หนึ่ง พลิกสองดันตัวดันตัวขึ้นสาม
ดี
สี่
ไป
ห้า
พลิก
ดี
หก
หกดันตัวขึ้น
เจ็ด
เอามือช่วย
แปดอ่ะดูดีดูดีดูดีคราวนี้อย่างนี้ <coughs> อ่า ถอยหลังเลย ถอยหลัง ทีละแถว เดี๋ยวกันนะ <coughs> อ่ะถอยไปอีก นะเดี๋ยวจะเริ่มจากวิ่งขึ้นมานะคะ วิ่งขึ้นมา แปดหนึ่ง
ถอยหลัง
ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก
ถอยหลัง ถอยหลัง
เอามาลงมาลูก
ยุกิถอยหลัง
โอเค เริ่มจากวิ่งขึ้นไปสี่จังหวะนะคะวิ่งหนึ่งสองสามแล้วหยุดที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดลงหนึ่งสองสามสี่แล้วให้วิ่งออกไปด้านข้างห้าหกเจ็ดเพื่อมาต่อใหม่ กลุ่มที่สองขึ้น เออ มา พร้อม
เพลงไหม
เอ่อเอาก็ได้ <laughs> ลองจะรอดไหม <laughs> อ่าต้องสู้
ได้
พร้อมกันอ่ะอ่ะครูทำเร็ว ห้าหกเจ็ ดไป สองสามสี่เร็วนะเนี่ยแปดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดเออเร็ว
หนึ่งสองสามพลิกห้า
เฮ้ย หยุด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งทีละแถว
แบ่งแถวก่อน
ตายแล้วฉันกลัว
เอาเงียบเงียบ แบ่งแถวชัดเจนก่อน
ครูครูเป็นลมแล้ว
แถวสองอย่าเพิ่ง
น่ากลัวมากโอเค
แบบนี้ด้านข้างก่อนเด็กๆ ขวาลงก่อน ขวาลงก่อนยืดแล้วก็มาซ้ายลงยืด ครูเป็นลมเลย
เดี๋ยวก่อนนะ แถวแรกคือใครยกมือ
แพรวแวว
อ่ะ มีแพรวด้วยป่ะ
แพรวด้วย
แถวแรกไป
แพรวด้วย
เอามาแถว
อย่าไปยืนคน
อ่ะแพรวขึ้นมา
ขึ้นมาอ่า
สองสี่หกเจ็ด
แถวแรก
แถวสอง
แล้วเวลาเวลาขึ้นมาสับหว่างกันได้ นะจะได้ไม่เหยียบกันโอเค เอาใหม่
แถวสองชัดเจนนะแล้วกลับมาที่เดิมนะวิ่งเสร็จแล้วก็ออกที่เดิม
ด้านขวาลงก่อนนะ
แถวสุดท้ายโอเคนะ
วิ่งมาหนึ่งสองสามสี่ลงห้าหกเจ็ดแปดลงหนึ่งสองสามสี่วิ่งห้าหกเจ็ดแปด
พี
เออ
ต่อเข้าใจป่ะ เออขานี้ก่อน
ขาขวาลงก่อนพลิกไปด้านนี้ก่อน
ก้าวซ้ายซ้ายต้องอยู่นี่ลูกลงขานี่ลงตรงตรงปกติแล้วบิด
ก้นขวาลง
ยืน
ลองดูลองดู
มามามา คุณเฟีย
ห้าหกเจ็ดไป ห้า หนึ่ง
เราวิ่งออก
ห้า ไป
เร็ว
เอ้ย
หนึ่ง
พลิก
and
เจ็ด
แล้ว
one
แถวสองเตรียม
ไป
five six seven eight one
ห้า
ยัง
สามไปห้า
น้ำแปดด้วยลูก
เจ็บทำไรเจ็บ
ไป
ห้าย่อ
เฮ้ย
seven eight one
เจ็ดแปดได้
พลิก พลิก เด็กๆไม่มาไม่เป็นแถวกันนะครับ
แบ่งกลุ่มเลยดิอย่ารีบออกมา
หนูไม่ฟังแปลกกันอ่ะไม่นับแปลกกันอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แถวหนึ่งใหม่ แถวสองใหม่
เดี๋ยวเงียบเงียบ
สามไม่ชัด
หยุด เอางี้ขอทีละสี่คน อ่าสี่คนมาเลยอ่าต่อแถวเป็นเด็กอนุบาลเลยสี่อ่าสี่ต่อด้วย
สี่
อ่ะต่อสี่ครับ
อ่าต่อสี่อ่าต่ออีก
โอนมาโอนมา
สี่โอเค
เธอขึ้นมาเธอขึ้นมาอ่าสี่ อ่า
สี่อ่ะ
มาเป็นชีฟมาหนึ่งมา
พลิกอ่ะ
อ๋อเกิน โอเคปิ๊กลง
ครบยังครบยัง
พลิกลงลูก
อ่ะสี่
อ่ะสี่เสร็จ
จอยอยู่กับเสา
สี่เสร็จปั๊บถอยลงไปรู้แล้วนะรู้แล้วนะเรากลุ่มที่เท่าไหร่ <coughs> แล้วกระจายออกกระจายออกเด็กๆได้ยินว่ากระจายออก
อืม อ่ะโอเค โอเค
อ่ะ
เก็บตัวไป
ยังรู้ไม่ทันอ่า
เด็กๆฟังนะเวลาทำไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเฮ้ย ทำยังไงมันทำไงเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้เพราะอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยทำไมฉันไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาอีกทีฉันจะทำใหม่ไม่ใช่พอไม่ได้แล้วอ้าวอ้าวอ้าวบ้าป่ะ จะคิดทำไมอ่ะห้องเรียนไม่ใช่สวนสนุกนะ เอาใหม่เอาแบบพยายามหน่อย เอาใหม่
จับให้ได้
แกปล่อยแถวนี้นะ
ช้าลงแล้วห้าหกเจ็ดไป สองพร้อมกันเลยมาแล้วหกเจ็ดไป
กิน เจ็ดแปด
มาแล้วเว้ย
เปลี่ยน
ห้า
ห้าหกเจ็ด
อ้อมหลังมานี่
เจ็ดแปดแถวนี้
ขึ้นมาแทนที่แถวต่อไปแทนที่เรียงใหม่ด้วยลูกกี่
ห้าหกเจ็ดแปด
ขาขวา
สอง
เรียงเหมือนเดิมแทนฝั่ง
ห้า
หกเจ็ดมา
นู้น เรียงฝั่งนู้น
หนึ่ง พลิก ยืดเจ็ดแปดพลิกหนึ่ง
อ่ะ
ขึ้น
อะไรอะไรอะไรตาม
แทนที่หกเจ็ดโก้
เจ็ด
มาขึ้นมาแทนที่
สี่พลิกห้าหกเจ็ดดีหนึ่ง
ขึ้นมาที่สิลูก
สามดีไป
ห้า
หกเจ็ดโก้
เจ็ดแปดวิ่งหนึ่ง
อย่ามองพื้น
ขึ้นมาแทนที่สาวขึ้นมา ช้าๆขึ้นมา
เจ็ดแปดหนึ่ง ไปห้า ดี
เจ็ดแปดเดิน
แปด
หนึ่งสองสามสี่มองพื้นห้าหกเจ็ดแปดกับหนึ่งสอง
แปด
ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดโก้ ขึ้นมา
พลิก
ทีม
ขึ้นมาดิ
เจ็ดไป
ยัง
ห้าหกเจ็ดแปด
เป็น ไป
ขึ้นมาดิลูก
ขึ้นมาแทนที่
พลิกห้าหกเจ็ดแอนหนึ่ง
เออซ้ายลงซ้ายก้าวซ้ายก่อนลง
ไป
ห้า
นะ
โก้
หนึ่ง
ขึ้นมา
ดูนะซ้าย
พลิกด้านห้า
แล้วเอาซ้าย
ขาหลังลงก่อนขาขวาขวาลง ห้าหก
เจ็ดโก้ เหวย
ฮึบ
อืม
ห้าหก
เจ็ด
วิ่ง วิ่งไป
สี่สี่เหมือนเดิม
อ่า วิ่งต่อเนื่องไปเลย นะวิ่งแบบ ให้เรารู้สึกว่าเรากำลัง คนเดียวยังไม่บอกอะไรนะให้รู้สึกว่าเราวิ่งเรา perform อยู่บนเวที เราจะวิ่งยังไง เอาตามความเข้าใจไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะ ถ้าฉันจะต้องอยู่บนเวทีฉันต้องวิ่งออกมาฉันจะวิ่งยังไง เปิดเพลง เปิดเลย
นั่นแหละ
พร้อม คนแรก ห้าหกเจ็ดไป อยู่บนเวทีนะตัว ไป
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 อ่าไป ไป
ต่อเลย
ไป
อึ๊บ
ไป อยู่บนเวทีนะไป ไป
อึ๊บ
ไป
อึ๊บไป
เต๋า
ไป
เออ
เอา ไป
อ้อน อ้อนขึ้นมา
ไป ไป
จังหวะ
ไป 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 อ้ออ้อ อ่าอันนี้เตะฟุตบอลไป
อึ๊บ
อ้าว ไป โอเค โอเค ลบมันออกไปก่อนนะเมื่อกี้นี้ เอ่อ เวลาเราวิ่งเอาเอาตอบก่อนนะตอบก่อนนะซีเรียส เวลาเราวิ่งน้ำหนักเราไปไหน หน้ากลางหลัง ไหนใครว่าหน้า ยกมือมั่นใจ หน้าอ่ะยกยกอ่ะมั่นใจใครว่ากลาง อ่าใครว่าหลัง หลังหลังหลัง ในเต๋ามาวิ่งใหม่ดิ เฮ้ยไม่ใช่วิ่ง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 ปกติเดี๋ยวอ่ะอ่ะเต๋าต้อมอ้นค่ะอ่ะวิ่งใหม่อ้นไปใหม่ลูก อ๋อ อ๋อมันถึงได้บอกว่ามันวิ่งเอาน้ำหนักไป โอเค กลับมาใหม่ วิ่งแบบมนุษย์ปกติอ่ะ ไหนเธอมาใหม่ดิเธอเธอวิ่งแบบมนุษย์ปกติวิ่งมนุษย์มนุษย์มนุษย์ เออแล้วน้ำหนักไปไหน เออแสดงเมื่อกี้เป็นมนุษย์ไม่ปกติ ใช่ป่ะ
ตามอารมณ์ครับเมื่อกี้
อ๋อ โอเค ได้คราวนี้ เอาแบบมนุษย์ปกติ น้ำหนักควรจะอยู่หน้า ถูกไหมคะเวลาคนเราวิ่งปกติน้ำหนักมันต้องอยู่หน้าอยู่แล้ว แขนไปไง เอ่อไปข้างเดียวขาหรือว่าสลับกัน สลับกันอันนี้เป็น common sense นะเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันต้องมีแน่นอนจะรอดูอยู่โอเคอ่า พอเสร็จปั๊บ <coughs> หนึ่งน้ำหนักโน้มไปข้างหน้าสอง แขนสลับกับขา สามอันนี้คือโจทย์ที่คุณนิวต้องการนะคุณนิวต้องการที่หัวเท่ากันตลอดเลย คุณนิวไม่ต้องการวิ่งแบบ แบบนี้ ที่หัวมันดึงดึงดึงนี้ คุณนิวต้องการหัวเท่ากันตลอด หรือต้องการแบบนี้ คราวนี้เอาตาม feel คุณนิวไม่เอาตาม feel เธอ นะคราวนี้ลองคิดและจัดระเบียบร่างกาย นะคะว่าโอเคคุณนิวต้องการให้โน้มน้ำหนักไปข้างหน้าคุณนิวต้องการให้หัวอยู่เท่ากันตลอดจะทำยังไง ทำเอง มา เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง เอาเพลงแรกเมื่อกี้เพลง
จึงจะ
เอ้มันจึงจึงจึง ไม่ของเอาแว่นน้อง
ไม่ใช่
ปีที่แล้ว
ห้าใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครก็ได้อ่าไป ไป เร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ๊ยไปแล้วมา เร็ว ไป ใคร ไป เอา ไปแล้ว เร็วลูกี้หัวกระเด้งไปกระเด้งมาแล้วลูก น้ำหนักอยู่ไหน ไป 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 ไป
อ่ะดี
ไป
ดี
ไป โอเค <coughs> เอ่อ บางคน เออเดี๋ยวก่อนนะเรากำลังจะพยายามให้ทุกคนออกมาดูดี ไม่ได้ให้เล่นตลกนะเอาแบบพยายามจะหาความดีในตัวออกมา ไม่คุณนิว วงเล็บไปว่าห้ามมาแนวตลก เออเอาแบบสวยงามให้ได้ก่อนแล้วพอคุณสวยงามได้คุณจะไปตลกเรื่องของคุณแต่ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วก็เอะอะตลกเอะอะตลกไม่เอานะคะโอเคเดี๋ยวมาใหม่ พอบอกว่าน้ำหนักอยู่ข้างหน้าปุ๊บมันก็จะมีพวกความคิดต้านเนี่ยที่มันจะมาแบบเนี้ยแล้วคุณนิวไม่เอาส้นสูงเลยนะ ไม่ต้องใส่ส้นสูงมาวิ่งตอนนี้ แอน แอนใส่ส้นสูงตลอดเวลาเลยนะไม่เอาส้นสูงเอาเท้าปกติเวลาวิ่ง เอาปลายเท้าลงแล้วส้นลงคิดคิดคิด ปลายเท้าลงใครคิดว่าเอาส้นลง ตั้มมีใครคิดอ่ะอ่ะคิดคิดสิ คิดสิ <coughs> เออวิเคราะห์วิเคราะห์ ฮะ โอ้ <laughs> ไม่ได้ขย่ง เด็กๆเด็กๆเวลาเราเดินนะคะเวลาเดินเราส้นลง ฟิลความรู้สึกส้นจนถึงปลายเท้าอันนี้คือเวลาที่เราเดิน นะคะแต่เวลาที่เราวิ่งเนี่ยเราเอาปลายเท้าลงถ้าตามปกติ ถ้าสมมติว่าหนูวิ่งเอาส้นลงเนี่ยหนูถึงได้วิ่งเสียงดังอะ แล้วมันก็จะกระแทกแล้วเข่าหนูก็เจ็บ นะหนูต้องเอาปลายเท้าลงเวลาหนูไปวิ่งข้างนอกก็เหมือนกันแล้วหนูก็จะวิ่งเบาด้วย นะคะในขณะเดียวกันเมื่อกี้ก็เหมือนกันเวลาวิ่งปุ๊บก็ให้วิ่งมาข้างหน้าโน้มน้ำหนักไปข้างหน้าแล้วก็เอาปลายเท้าลง หนูก็จะวิ่งเบา คราวนี้สิ่งที่คุณจะเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่า ให้หายใจก่อน แล้วค่อยวิ่ง <coughs> พอบอกหายใจปุ๊บก็มีพวก น้ำมูกจะไหลเดี๋ยวกันนะ มีพวกยกหน้าอกขึ้นมานะหายใจ ศิลปะการแสดงร้องเพลงดานซ์อะไรก็แล้วแต่ไม่มีหายใจแล้วหน้าอกยกขึ้นมานะคะ หายใจอยู่ที่ท้อง หายใจเข้าท้องป่อง แล้วปล่อยลมตอนนี้เราให้ปล่อยลมออกทางปาก ปล่อยลมทางปากคราวนี้เวลาวิ่งโฟกัสอันนี้คุณนิวค่อยๆเพิ่มรายละเอียดนะจำนะใส่สมองนะ มองว่าเราจะไปไหนเรามองให้เห็นว่าเราจะไปไหนเสร็จปุ๊บให้เราหายใจ แล้วเราก็ปล่อยลมออกไป คุณยังมีลมแค่นี้ นะถ้าสมมติว่าคุณจะเปลี่ยนที่คุณมองให้เห็นก่อนว่าคุณจะไปไหนนะเสร็จปุ๊บให้คุณหายใจ ฉันจะมาเท่านี้ฉันต้องกะลมแต่ถ้าฉันจะไปแค่นี้ แค่นี้ก็พอ นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลองใช้ลมหายใจลองกะดูซิว่าจากนี่ไปนี่ใช้ลมเท่าไหร่ เราวิ่งอ่ะ วิ่งแบบเก็บข้างในไปด้วยนะห้ามเล่นตลกนะ พร้อมแล้วไปเลยไม่เอาเพลง ไม่เอาเพลงคุณตุ้ย เบาๆเราจะมาฟังเสียงกันต่อ การหายใจเชียว ต่อ หายใจออกลมเดียวที่วิ่งออก ดังมาก หัวกระเด้งมากยูกิ อ่าเบาลงอีกนิดนึง อีเจมอีบ้า ต่อ หลินโน้มหนักไปข้างหน้า นะ ปลายเท้า โอ้ดูดีขึ้นเยอะเลยดูดีขึ้นเยอะเลย กั้นหายใจเลย แอนหลังอีกแล้วเอิง อ่า หัวกระเด้งนี่วิ่งจ็อกกิ้งอยู่บ้านแล้ว โอ้โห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  ต่อเลยทีม กั้นหายใจ อ่ะ อีกทีหนึ่งสุดท้ายละสำหรับ exercise นี้โฟกัสไม่เห็น แล้วคุณนิวต้องการ speed ให้ดูน่าน่าตื่นเต้นนิดนึง start speed stop นะคะเริ่มต้นหายใจ speed stop ครูตุ้ย speed stop เคียง stop โอ้ พอพอพอ พอ เอามามามา stop stop เงียบๆนะ <coughs> พอ เออ พร้อม friendship จ้ะ friendship พร้อม เงียบเงียบพอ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  เอามามา แกจะขึ้นเวทีที่ไหนเหรอ ฮะ relax relax เอาใหม่ <coughs> พร้อม มาดิ อ่ะมา ต่อต่อต่ออย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกันทุกคนทุกคนโดนทั้งนั้นแหละมา speed อ่า เออหยุดเบาๆหยุดเบาๆแพรว อะไรอะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊กผ่านไป หยุดให้นิ่งไทยต่อด้วย หายใจยังพชา เก่งมาเลยทีม โอ้โหดังมากพ่อคุณ กั้นหายใจ ทำไมกั้นหายใจกันใหญ่เลยดู อะไรเต็มแก้มอ่ะแฟน หยุดให้อยู่ดี เธอ ดูดีแต่ดังไปหน่อย พอ <coughs> อ่ากลับมากลางห้องค่ะกลับมากลางห้อง อ่า เดี๋ยว เด็กๆฟัง เราเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เท่านั้นนะคะเเดี๋ยวเราจะแบ่งชายหญิงนะเพราะเดี๋ยวเราจะพยายามเอาเวลาที่เหลืออยู่เท่านี้มาทำเพลง เพลงกลุ่มนะคะแบ่งชายหญิงเดี๋ยว ผู้ชายไปกับครูตุ้ยครูเคียงเนาะไปห้องริมโน้น เด็กๆเดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ครูเข้าเช้า นะครูเข้าเช้าครูจะมาปลุกนะให้ตื่นตั้งแต่เช้านะแล้วสิ่งที่ต้องการดูพรุ่งนี้ก็คือ จะ perform อะไรกัน ของแต่ละคนนะ จะ perform อะไรกัน ใช่ในเพลงเพลงที่เราต้องร้องเพลงที่เราต้องรับผิดชอบนะวันนี้เอาเพลงเอาเพลงกลุ่มก่อนเพื่อที่เวลาว่างหรืออะไรจะได้แบบว่ารวมกลุ่มกันแล้วก็ซ้อมกันแล้วก็ทำทบทวนใช้เวลาทบทวนเอาเอ็กซ์ไซส์ที่ได้เรียนเมื่อวานนี้มาบวกกับการใช้ในวันนี้บ้างเอาไปปรับใช้แล้วก็เราจะ perform อะไรบนเวทีอันนี้คือสิ่งที่สั่งไว้แล้วพรุ่งนี้จะมาดูนะคะอ่าเวลาที่เหลือแยกกลุ่ม ค่ะ ใช่ใช่ <coughs> จ๋า ได้ได้